เหรอ
เขา
<laughs>
อาเจริญพรนะโยมสาธุสาธุนะโยมนะ
สาธุเจ้าค่ะเดี๋ยวช่วยอุดหนุนเพราะว่าอันนี้วัดไหนเจ้าคะหลวงพี่อยู่จังหวัดอะไรเจ้าคะอุตรดิตถ์เหมือนกันแต่ว่ามีหลายวัดอันนี้ก็เหมือนกันมาช่วยชาวบ้านเขาขายอันนี้ถั่วอะไรเจ้าคะ
เม็ดมะม่วง
และเนี่ยอันนี้ก็เม็ดมะม่วง อ๋ออันนี้คือก็คือ
ของชุมชน
อันนี้ถุงละยี่สิบเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูด้วยอันนี้คือถุงละ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบข้างบนถุงละ
สองร้อยห้าสิบ
อันนี้มันมีหลายขนาดนะคะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็อันนั้นก็คือ
น้ำพริกขาว
น้ำพริกอะไรคะ
น้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบกล่องเท่าไหร่เจ้าคะ
กล่องละเจ็ดสิบ
แล้วก็มีอันนั้นด้วยปลาปลาอะไรเจ้าคะ
ละห้าสิบ
อินเสิร์ตตะกล้องถุงละห้าสิบปลาอะไรเจ้าคะหลวงพี่
ปลาสามหมู
อันนี้ปลาแห้งหรือปลาอะไร
แห้งปลาแห้ง
เอาไปทำอะไรกินได้เจ้าคะ เอาสองถุงเจ้าค่ะช่วยซื้อเจ้าค่ะ อ่า แล้วก็แล้วก็ไอไอหมีนี่ที่ขายยังไงเจ้าคะ
สี่กล่องร้อย
สี่กล่องละอ่ะสี่กล่องเจ้าค่ะช่วยคุณผู้ชมมาที่วัดโพธิ์พระเชตุพนแล้วมาช่วยวัดนี่อุดหนุนเพราะว่าพระขายแล้วไปช่วยชาวบ้าน ไม่ได้เอาเข้าไปวัดนะเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเขาทำบุญให้วัดเยอะแล้วเนาะพระก็ช่วยชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านเนี่ยแถวจังหวัดอุตรดิตถ์น่ะเพราะอุตรดิตถ์มันเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองรองมันไม่ค่อยมีรายได้กันเนาะเนี่ยพระท่านก็มาช่วย นะนี่ค่ะขอขอขออภัยนะเจ้าค่ะไว้ตรงนี้นะเจ้าค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมมาแล้วมาช่วยอุดหนุนนะ ถึงวันที่ยี่สิบ เนี่ยบูธเนี่ยสามบูธเนี่ยวัดอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ขายของก็ขายไม่แพงมีกรอบสี่กล่องร้อยนะถูกนะเจ้าค่ะ
ห้าปลา
อำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์มาค่ะคุณผู้ชม กราบ กราบนมัสการนะเจ้าค่ะ
เจริญพรนะโยม
<laughs> พูดผิดผิดถูกถูกไม่เคยเข้าวัด <laughs> อุ้ยน่ากินจังอันนี้คืออะไรอ่ะพี่
ค่ะ
ฮะ
โอ้ยคุณลีน่าจัง
อันนี้คืออะไรไลฟ์สดอยู่พี่
หมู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 นึ่ง
มาจากจังหวัดอะไร
จากเชียงรายค่ะ
หมูเชียงรายเลยเหรออ่ะไม่ให้ความรู้กับประชาชนหน่อยทำไมมันแดงๆมันคือ
พ่อพ่อมาถ่ายรูป
มันคือหมูแดงหรือหมูอะไรเจ้าคะ
หมูแดดเดียวค่ะ
เหรอแล้วทำไมมีพระมาร่วมด้วยเพราะอะไร
อ๋ออันงานนี้เป็นงานของเกี่ยวกับพระค่ะ พระท่านให้มา
อ๋อให้มาออกร้านฟรี
อ่าให้มาออกร้าน
อ๋ออันนี้มาจากภาคเหนือเลย
เป็นงาน ค่ะเชียงราย
จิ้นนึ่งคืออะไรเจ้าขา
จีนนึ่ง คือหมูแดดเดียวเอามานึ่ง
อันนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้ขายยังไงเจ้าคะ
ขายเป็นไอแพ็คอย่างนี้สองร้อยบาท แล้วก็เวลานึ่งเราก็ขายเป็นกล่อง
อ่ะ กล่องละกี่ร้อย
กล่องละหนึ่งร้อยแล้วก็กล่องละห้าสิบบาท
เอากล่องร้อยหนึ่งหนึ่งกล่อง
ค่ะ
น่ากินมากเลยขอชิมชิ้นหนึ่งให้คุณผู้ชมดูสิ
น่ากินชิม
เอาร้อนๆแบบนี้แหละเอากล่องที่ฉันซื้อแหละจะได้มีกำไร
ชิมชิมเนาะ ค่ะ
มาจากภาคเหนือเลยเหรอคุณพี่จังหวัดอะไร
มาจากภาคเหนือคุณลีน่าจังคุณเคยไปไลฟ์สดที่งานอุ่นไอรักให้พวกเรา
อ๋ออุ่นไอรักอ๋อที่สวนอัมพร
อ๋อนั่นแหละที่ขายน้ำขายข้าวซอยเชียงรายอ่ะ
เนี่ยนี่นี่นี่อ่ะ
ลองชิมนี้ก่อน
ช่วยอุดหนุนอ่ะรับตังก่อนนี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขายให้คุณผู้ชาย
นี่มีน้ำพริกด้วยใช่ไหมน้ำพริกด้วยนี่ใช่ไหมเขาเป็นอิสลามเขากินไม่ได้
อ๋อ
อุ้ยอร่อย
อร่อยค่ะอร่อยมาก
นุ่มอร่อยมากเลยมาเลยคุณผู้ชมร้านอะไรเนี่ย
ร้านของ
อืม
วิถีไทยวิถียองอาหารไทยยองค่ะ
อาหารไทยยองค่ะเป็นคนไทยมีบัตรประชาชนเนาะ
มีบัตรประชาชน
เป็นคนชนเผ่าหรือเปล่า
คนพื้นราบเขาเรียกชาติพันธุ์ค่ะ
ราชพันธุ์ใช่
ชาติพันธุ์ไทยยอง
มีอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อย
พอตะเกียบต้นไว้ไหน ลืมเอา
อันนี้ที่กินอยู่คือหมูแดดเดียวค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแล้วก็ซื้ออย่างที่ เขาจะมีอย่างเงี้ยเราก็เอาไปทอดเองใส่หม้ออบลมร้อนอ่ะ
ทอดหรือว่านึ่งเอา
อ่า
เวฟก็ได้อะไรก็ได้
อันนี้คือน้ำพริกเหรอคะคุณพี่คะ
น้ำพริกน้ำพริกข่าค่ะ
อร่อยมากอร่อยมากเลย
เดี๋ยวกดเจ็ดจานใบนี้ทำเดี๋ยวจะให้
อร่อยมากคุณผู้ชมมานะคะมาที่วัดโพพระเชตุพนเขาจัดงานวันสมพล ถึงวันที่ยี่สิบมกราที่ว่ารอสิบพระองค์ท่านอายุเท่ากับรอหนึ่ง สองหมื่นหกพันสี่ร้อยหกสิบเก้าวันแล้วที่วัดนี้เขาจัด
อ๋ออันข้าวเหนียวนี่ของของผู้เจ้าอันนั้นถุงที่ห้าบาทถุงน้อย
แล้วก็ แล้วก็เชิญเชิญอ่ะร้านค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดอ่ะมาออกงาน นี่ไม่ต้องเสียค่าที่ใช่ไหม
ไม่ต้องเสีย
เนี่ยวัดเขาใจดีนะเขาอยากให้ประชาชนมาเที่ยวมาร่วมเฉลิมฉลองไงวันสมพลแล้วมีความสุขมากินอาหารถิ่นที่มันอร่อยแปลกๆมีชื่อเสียงเนี่ยอร่อย
เป็นร้อยสามสิบบาทเนาะของคุณ
อืม เนี่ยน่ากินมากเลยคุณผู้ชมอันนี้เราใส่สีหรือว่ามันมันเป็นสีของเนื้ออย่างนั้นเลย
อ๋อมันไม่ใส่สีค่ะมันเป็นเนื้อส่วนไอหัวไหล่สะโพก
เออเนี่ย
เวลาเราทำออกมา
สีมันสวยงามฉันนึกว่าพี่ไปใส่สีเหมือนกับหมูแดง
คุณแม่หลวงจะให้กล่องพิเศษให้คุณเลยจะได้เป็น
โอ้ขอบคุณมาก
ประโยชน์
ขอบคุณมากมีแกงฮังเลด้วยมีจิ้นนึ่งน้ำพริกข่า จิ้นนึ่งก็คือข้าวเหนียวใช่ไหมพี่
ไม่ใช่จีนนึ่งจีนเป็นภาษาท้องถิ่นค่ะ
คือหมูเหรอ
คือคือพวกเนื้อสัตว์อะไรต่างๆค่ะทางเหนือเขาจะเรียกจีนค่ะ
อ๋อเขาเรียกจิ้น อ่ะไปถ่ายที่กระทะเขาหน่อยลูกรักให้คุณผู้ชมเห็นนะอ่าเนี่ยจิ้นนึ่งแบบเนี้ยนึ่งแบบนี้อันนี้ก็คือทอด อืมเอาแกงฮังเลกำลังทำอยู่แกงโฮะ
อันนี้แกงโฮะค่ะ แกะกำลังแกงโฮะอยู่ค่ะ
แกงโฮะ <laughs> หลวงพี่กับนมัสการเจ้าค่ะ
มากเลยดีมากเลยโยมดีมากดีมาก
ปีนี้หกสิบหกแล้วเจ้าค่ะ มาไลฟ์สดคนจะได้มาเที่ยวเยอะๆเจ้าค่ะ มาร่วมเฉลิมฉลอง
คุณ ลีน่าจังอันนี้น้ำพริกให้พิเศษเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณมากจะขาดทุนไหมเนี่ย จะช่วยอุดหนุนนะให้ฉันเยอะให้ฉันพิเศษอีกเนี่ย ฮะ
อันนี้เราจำจำจำคุณลีน่า
อ๋อมาที่มาอยู่ที่นี่
ให้งาน ลายม่วน
อ๋อขอบขอบคุณเจ้าค่ะ
เยอะนะเดี๋ยวโยมถามไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆมีอีกเลยเจ้าค่ะโอ้ อันนี้ทางวัดเขาเชิญมาหรือว่าทางราชการ
ทางของ พ่อใหญ่หนเหนือคณะสงฆ์
คณะสงฆ์เชิญมานะเจ้าค่ะว่ามาจัดงาน สมพลให้กับรอสิบพระองค์ท่าน ที่มีอายุเท่ากับรัชกาลที่หนึ่งสองหมื่นหกพัน
ลีน่าเอา เอาข้าวเหนียวไหม
หกพันสี่ร้อยเก้าสิบหกวัน เพราะฉันซื้อลอตเตอรี่อยู่หกสี่เก้าหก <laughs> ฉันจำได้แม่น เสร็จแล้วเหรอพี่
อันนี้ได้แล้ว
อันนี้ของแม่เสร็จแล้วนะเมื่อกี้ให้ตังค์ไปร้อยหนึ่งเลยนะ
ได้ให้แล้วได้แล้วค่ะ
อ่า
จะเอาข้าวเหนียวไปด้วยค่ะจะแถมให้
อุ้ยเอาเลยของฟรีชอบ <laughs>
แถมแถมแถม
ชอบอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคุณแม่งก
แถมคนดัง อยากดูแล
<laughs> ตลกตลกสนุกสนุกเพราะว่าคนดูฉัน เอฟ ซี มันชอบด่าฉันไง
อ่า อ่าค่ะ
พี่โชคดี
ปอถ่ายรูปแล้วไง
โชคดีนะรวยรวยรวยเอาพ่อมาถ่ายรูปเร็ว
มามาถ่ายรูปกัน
อืมภาษา
เนี่ยออกมาถ่ายรูปกันค่ะเดี๋ยวแฟน
ภาษาเหนืออร่อยพูดว่ายังไงอร่อยอ่ะภาษาเหนือลำแต่แต่
ลำ
ลำแต่แต่
ขออนุญาตนะครับ
ลำแต่แต่ ลำแต่แต่ ไปเลยนะพี่โชคดีรักนะขายดีขายดีนะ
มากมาก
โชคดีนะพี่รวยรวยกราบนมัสการนมัสการเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ โชคดีโชคดีรวยรวยรวย ไหนอะถ่ายน้ำไหนอะ โอ้นี่นี่
แม่ไลฟ์สดเหรอคะ
มาจากจังหวัดอะไรอ่ะ
ละปูนจ้า
โอ้นี่ไงตุ๊กตาไทยเลยน่ารักเลยตัวเท่าไหร่อ่ะ ตัวเท่าไหร่
บาทค่ะ
อ๋ออันนั้นร้อยห้าสิบ น่ารักเลยคุณผู้ชมมาเที่ยวนี่หมูกระจกก็มี
แม่ถ่ายรูปไหม
โอ้นี่มาจากจังหวัดไหนอ่ะ
ลำพูนเลยค่ะ
เออวันนั้นฉันเพิ่งผ่านลำพูนฉันไปเที่ยวเชียงใหม่เชียงรายมาตอนปีใหม่ แล้วขับรถผ่านลำพูนผ่านตลาดมูซือ
อ๋อเอาแม่แม่แม่
ซื้อลำไยลำพูนมาอันนี้หกร้อยเหรอ
อาจารย์อาจารย์แม่แม่ถ่ายรูปให้หนูหน่อยเปิดร้านให้หนูหน่อยสิคะอุดหนุนหน่อยสิ
อ่า ได้ ร้านอะไรอ่ะเดี๋ยวบอกไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์สดอยู่
โอเค อ่ะโอเค
อืม
บ้านรักษาศีลห้าบ้านนี้แม่
บ้านรักษาศีลห้าค่ะคุณผู้ชมเจ้าขามาอุดหนุนได้เลยหมูกระจกค่ะอร่อยแล้วก็ตุ๊กตาไทยเลยน่ารักตัวละหกสิบบาทเอง
จากบ้านที่นะโยม
<laughs>
จากทันที
นะบ้านที่อำลำพูนอำเภอบ้านที่
อ่า
จังหวัดลำพูน
โยมแม่เพิ่งไปมาวันนั้นผ่านตลาดมูซื้อก็ช่วยซื้อลำไยไปสิบโลกับชาวบ้าน
ค่ะ
เขาดี
ลำไยอบแห้งก็มีนะคะ
เขาคิดฉันโลยี่สิบเองเธอสิบโลสองร้อย
อ๋อทำดีลำไยสดใช่ไหม
เออ ใช่เอามาฝากฝากฮะ
ชิมหมูกระจกหนูสิ
ไม่เอาอิ่ม
อิ่มแล้วเหรอ
ขอบคุณมาก
ค่ะ
เพิ่งกินต้มเลือดหมูมา
อ๋อยินดีเจ้า
สวยตลอด
กินเยอะเดี๋ยวมันล้นล้นคออ่ะ
ค่ะอันนี้ทางทางป่าซางค่ะ
มาจากจังหวัดอะไร
ลำพูน
อันนั้นสวยนะที่ผ้าเช็ดเท้าอ่ะสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยห้าสิบบาทเองเนี่ยกระเป๋าสี่สิบเอง
หมวกก็แปด
นี่ชาวบ้านทำเองเลยเนาะ
อันนี้เป็นภูมิปัญญาแม่เนี่ยเนี่ยเป็นภูมิปัญญา
อืมเนี่ย สี่สิบบาทเองอ่ะคุณผู้ชม
เนี่ยเป็นเอ็กซ์ไซส์แม่เป็น
นี่ไปทำอะไรเป็นไม้เท้าเหรอ
สุภาเตอร์เนี่ย
เออ
ยืดเส้นยืดเส้นเนี่ยทำด
เอ อดีมากเลยข้างหลังนั้นข้างหลังนั้นของคนลำพูนทำเหรอเสื้อแดงๆนั่นน่ะ
ี เออ ใช่คนละพูนทำร้อยห้าสิบเอง
จริงเหรอเอามาดูเสื้อแดงที่ว่าเป็น
สุจีน
เสื้อตุจีนน่ะมีแสกด้วยเหรอ ใช่แสกเหรอเสื้อ
ใช่แม่
ใช่ไหม
นี่ไง
เออร้อยห้าสิบเองเหรอ
ร้อยห้าสิบเอง
มีกี่ไซส์
มีหลายไซส์ค่ะ
เอายักษ์ยักษ์ใหญ่เลยอ่ะไซส์ใหญ่สุดฉันอ้วน
ยักษ์ใหญ่บิ๊กไซส์
สี่สิบหกสี่สิบแปด
สี่สิบหก สี่สิบแปด
เอาห้าสิบมีไหม ไซส์ห้าสิบฉันอ้วน
โอ้ย
ฉันจะใส่เป็นแสก
อ๋อจะดี
ใส่เป็นแสกไงพี่
แม่ใส่แล้วลวดไปเลยนะ
ใส่เป็นแสกแล้วเราก็เอาเสื้อนี่คลุมไงหลวงพี่
ถูกต้อง ผมว่าป่าซาง
นี่นี่ทำขายเองเลยใช่ไหมเก่งมากๆเลยนะเนี่ย
เนี่ย
อย่างเพลงเขาบอกอ่ะป่าซางเพลงอะไรเนี่ยใช่ไหมเออสุรพลอ่ะ
เออ
ปลาซา
สุรพล
เนี่ยเสื้อสวยมากคุณผู้ชมนะเนี่ยผ้าเช็ดเท้าห้าสิบบาทนางเย็บจะสวยสีสันสวยมากเลย เนี่ยอุ้ยอันนี้น่ารักนี่เป็นกระเป๋าเหรอสามสิบบาทเองคุณผู้ชม
ขายไม่แพง
เนี่ยกระเป๋าใช่ไหมพี่
ใช่
เป็นกระเป๋าใส่อะไรอ่ะ
อ่ะอันนี้ใส่ โทรศัพท์ได้
เอ
ใส่
อ
เหรียญใส่แบงค์
โทรศัพท์ได้ใส่เงินได้ใส่นี่
น่ารักมากเลยน่ารักมากเลยคุณผู้ชมดูสิ เนี่ย
ก็ใบละร้อยห้าสิบ
ใหญ่สุดมีไซส์อะไรใหญ่สุดอ่ะ
สี่สิบหกเองค่ะ
ไม่มีห้าสิบเหรอฉันจะใส่เป็นแสกไง
ใส่ไม่ได้
ซื้อตัวหนึ่ง
สี่สิบหก
ซื้อตัวหนึ่งตัวเท่าไหร่จ๊ะ
ดูซิ
ร้อยห้าสิบ
เอ้ยเนี่ยมาคุณผู้ชมร้านอะไรเนี่ย
ร้านปัดซางค่ะ
ร้านป่าซางมาเลยที่วัดพระเชตุพนวัดโพ
จากละพูนจ้า
เขาจัดงานถึงวันที่ยี่สิบมกราคมวันสมาพลอันนี้ก็คือทางวัดเนี่ยคณะสงฆ์ทั้งหมดเนี่ยเขาเชิญทุกร้านที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัดมาออกร้านเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองให้ประชาชนทั้งประเทศมาเที่ยวงานนี้แล้วมีความสุขเพื่อถวายให้กับรอสิบใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่
เออ
การประชาสัมพันธ์ค่ะ
วางก่อนค่ะ
จะซื้ออันนี้ไปฝากร้านด้วย
จ้า
เออ
เอาสีไหนดี
ห้าใบร้อยได้ปะ วิต่ออีกนะจะไปแจกเขาอะเนี่ยเสื้อชาวเขานี่แหละมันน่ารักมีกี่อัน
เขาจะเอาแบบนี้อ่าแบบนี้นี่ไง
เออชาวเขาอะ อ่า
นะอ่าสีฟ้า
เออสีฟ้าดี
ห้าใบร้อยได้ไหม
เออ
เอาเราเหมาหมดเลยเลยไหม จะลดให้
อ้าวสีขาวสีขาวเอาไหมแม่
ไหน ไม่เอาไม่เอาเอาเอาสีแดง
ไม่เอามันเปื้อนเนาะ สีแดงสีเหลืองเอาไหม
สีแดงสองอันเออสีแดงสองอันเป็นห้าอัน
สีแดงสองอัน
จะซื้อไปแจกเขาพี่
อ่ะไป
ตอนไลฟ์สดสีส้มไม่เอาเอาแดง
เอาแดงเนาะ
มาเอาไปหยิบออกข้างข้างข้างล่างมีไหมจะได้ไม่ต้องหยิบตรงนี้
หยิบออกเลยแม่ หยิบออกเลยห้าบาท
ถ้าข้างล่างมีเราก็ไม่ต้องหยิบตรงนี้
อันนี้สี่แปด
เดี๋ยวเกินเดี๋ยวหนูขอสุมาเด้อ
ออกมาหมดเลยนะอันนี้สี่สิบแปดเอา
มีห้าสิบไหมที่รักฉันอ้วนฉันจะใส่เป็นแสก เอาใหญ่สุดนะที่รัก
ค่ะอันนี้
ตังอยู่นี่นะที่รักไหนดูซิเอาสีดำ
เลือกเอาสวยนะคะเนี่ย
ไม่เอาหมวกไม่ได้ใช้ แดงน่ารักเอาสีดำอ่ะสีดำมาอีกสามอัน
ตุ๊กตาไตลื้อเหรอแม่
สีสีฟ้ามาก็ได้น่ารัก
เอาไปให้หลานเล่นสิตุ๊กตาไตลื้อหนูลดให้ก็ได้ฮะ
นี่เอาสีดำมา
สีดำสีดำ
อันนี้แบบว่าไปใส่มือถือก็ได้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
แล้วก็แขวนคอ
ใช่
สีดำมาอีกนี่มันสีดำหรือสีน้ำเงิน
สีดำมี
เอาสีดำดิพี่
น้ำเด้อ
อันนี้ไหม
ไม่
สีกรมมีน้ำสีดำมีไหม
ไม่ ไม่เอาสีเอาสีดำ
สีดำหมดแล้ว
ไหนดูสิ
กลม เหลือแต่สีกรมขาวเหลือง
ตะกล้องสีอะไรสวยลูกรัก ฮะ
อันนี้สีเหลือง
สีเหลืองเอาไหม มา เอาสีแดงดีกว่ามึง
แดงมั้งสีแดงก็สวย
ชุดชาวขาวต้องเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมอ่าสีน้ำเงินมาสีแดงเราได้สองอัน
เอาใส่โทรศัพท์
อืมอืมนี่
นี่ นี่ใส่โทรศัพท์นี้เลย
แม่เอาสีเข้มๆเนี่ย
นี่ใส่โทรศัพท์นี้เลยแม่เนี่ย
มีตังอยู่นี่นะ
จ้าจ้า ห้าใบใส่ถุง
เสื้อร้อยห้าสิบแถมใบหนึ่งได้ป่ะ แถมใบหนึ่งได้ไหม
นี่ถูกแล้วนะเนี่ยนี่ถูกแล้ว
อ่ะก็ซื้อตั้งเยอะอ่ะไม่เป็นไร นี่ไงให้ไปสามร้อยพอดีไงพี่
จ้าจ้า
อ่ะใส่ถุงมาอันนี้ใส่ถุง
แม่นี่นี่นี่เสื้อแบบนี้ก็มีนะแม่นี่
ไม่เอาฉันจะเอาสีแดงใส่วันตรุษจีน
ใช่
จ้า
จีนแล้ว
ฉันจะใส่วันตรุษจีนไง
จีนมาที่อะไรอ่ะ
วันที่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ใช่
มกรานี้แล้วนะ
ใช่ฉันจะซื้อไปใส่ตรุษจีน อันนี้ซื้อไปแจกเขา
ร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ
ให้ไปละสามร้อยเมื่อกี้ <laughs>
แม่เซลฟี่กับหนูหน่อยเลยเดี๋ยวหนูจะ
ครบหรือเปล่า
เอฟ ซี เนาะ
ห้าใบกี่ใบ
ครบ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 ให้ไปละสามร้อยพี่
แม่แม่ถ่ายรูปกับหนูก่อน
ฮะ
ถ่ายรูปกับหนูแป๊บนึงเดี๋ยวออกก่อน
อันนี้บ้านที่ บ้านที่
อ่า
เดี๋ยวก่อน
มายืนตรงนี้
เอาตรงตรงตรงป้ายตรงป้าย
ใช่ อ่ะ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 
ตรงป้ายตรงป้ายหน่อย
อ่ะ
โอเคแป๊บสี่ เอฟ ซีแป๊บสี่ เอฟ ซี
โอเค
<laughs> หลวงพี่หลวงพี่ถ่ายรูปได้เก่งมากเลย
แม่รวมเลยแม่แม่แม่เอาสินค้าหนูด้วยมานี่
นะ
ถือสินค้าหน่อย
แล้วเรามาถ่ายด้วยกันนี้เดี๋ยวหนูจะได้เอฟซี
จะถ่ายรูป ดูโซบเนี่ย
โอเค
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ถ่ายรูปกับหนูหน่อย
ให้แถมก็ไม่ยอมแถมจะขอถ่ายรูป
เลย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 
ขอแถมกระเป๋าใบหนึ่งไม่ยอมแถมจะจะขอถ่ายรูป
เอฟ ซี ไฟแรงปะซาง
<laughs> หลวงพี่ถ่ายสนุกมากหลวง
ค่ะเดี๋ยวเขาถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้นี่มาจากที่ไหนอ่ะ
ลำไยของลำพูน ลำพูนเจ้า
อ๋อลำพูนมีลำไยด้วย
เจ้า
ลำไยอบแห้ง
ค่ะ ไม่อุดหนุนเลยคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายรูปหน่อยค่ะ
นี่นี่
เอา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ป่าเหียงลำพูน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ป่าเหียงลำพูนหมู่บ้านสินห้า
<laughs> หลวงพี่ถ่ายรูปสนุกมากหลวงพี่ถ่ายรูปสนุกมาก
ที่นี่ก่อนเจ้าเจิญเจ้าเจิญเจ้า
อ่า
ดูน้ำไฟของเชียงใหม่เจ้า
อันนี้มาจากเชียงใหม่ฉันเพิ่งไปเที่ยวเชียงใหม่มาตอนปีใหม่
ไปเที่ยวเมื่อไหร่
เชียงใหม่เชียงรายฉันไปมา
เออดูดูดูของสักนิดดูของสักนิดราคาดิ
เออ มามาคุณผู้ชมเข้ามาดูหน่อย
ดูเสร็จ
อันนี้เป็นหมอนเหรอคะ
หมอน
ใบเท่าไหร่คะ
ใบใบละสองร้อยห้าสิบ
เออทำเองชาวบ้านทำเอง
จ้าจ้า
อันนี้ก็เป็นชาวบ้านทำเอง
บ้านทำเองเย็บ
อืมเป็นผ้าทอเองเหรอ
จ้าจ้า
อ๋อ
เป็นผ้าทอมือจ้า
ฮะ ผ้าฝ้ายทอมืออ๋อไปพันคอ
อ่านั้นที่ราคาพิเศษให้เลย
อืม เดี๋ยวต้องออกแบบให้ออกแบบให้มันแบบว่าทันสมัยหน่อยนี่เอาไปซื้อพวกนี้ไปก๊อป
อ๋อเหรอ
อันนี้มันเป็นแบบ แบบเราเราอะเอาทรงเขามาก๊อปไงพี่
เหรอ
เนี่ยทรงที่ฉันใส่อยู่เนี่ย
เออนี่นี่สวย
ตัวนึงอะไปซื้อที่แพลตินัมอะอันนี้ของปลอมของจริงมันแสนกว่าบาทของปลอมมันพันกว่าบาท แล้วพี่ก็เอาไปให้ชาวบ้านก๊อปแล้วทำทรงแบบนี้มันถึงจะขายดี
เหรอ ขายได้เออ
ให้ไอเดีย
สามสิบเก้าบาทเดี๋ยวแจกลูกน้อง
ไม่ต้องไม่ไอมันประเทศไทยมันร้อนกรุงเทพมันร้อนเขาไม่ห่มผ้ากันร้อนจะไปหา
อันนี้นี่นี่นี่
ฮะ
สวย
แม่แถมแล้วนะ
จ้ะ
เนี่ยแถมแล้วนะ
เดี๋ยวนะถ่ายถ่ายถ่าย
เหรอ
ค่ะ
อุ้ยน่ารักคุณผู้ชมนางแถมให้ค่ะนี่นี่มีคนซื้อกับนางค่ะ
รูป
ค่ะ
ขอบคุณมากนะน่ารักอาใส่ถุงมาจ้ะ
ค่ะ
ทำไมน่ารักแบบนี้อ่ะ
อ่ะคนลำพูนใจดี
เออคนลำพูนใจดีคนเหนือใจดีน่ารักจิตใจงดงาม
เออคนเชียงใหม่ใจดีนะเออถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
จำได้ไหมที่ฉันสอนว่าไปซื้อซื้อสูทที่แบบของแบรนด์ดังๆใช่ไหม
ได้ได้
แล้วเราก็ก๊อปของมันแต่ว่าเอาภาพของเรา
เออ แล้วก็พี่เขานะ
ก๊อปปี้ขาวทรงแบบนี้
อ๋อสวย
เข้าใจไหมลงทุนพันกว่าบาทแล้วก๊อปปี้มาเลย
ได้ได้
เพราะว่าอันนี้มันขายแสนกว่าไง
อ๋อ
แต่ที่แม่ใส่นี่ของปลอมซื้อมาพันพันสองเอง
เอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อ่ะมามามา
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป
อันไหน
ถ่ายรูปก่อน
อันนี้วัดศิลานิมิตร วัดบ้านกองหินอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
แล้วไม่ช่วยอะไรเลยเหรอไปดู
ก็มันคือต้องไปออกแบบแบบที่ฉันต้องการอุตส่าห์ให้ไอเดียไปแล้วเจ้านี้ขายอะไรแปลกนี่มาดูเร็ว
เออได้ ได้
ต้องลาย
เอาไปทำอะไรอ่ะพี่
ไปติด
แม่นั่นนี่ชุดอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นชุดนกกิ่งกะลา
ชุด ที่ฟ้อนนกฟ้อนกิ่งกะลาฟ้อนนกที่เขา
ก่อน
อ๋อ
ฟ้อนกัน
แม่ฮ่องสอนค่ะ
อ๋อนี่มาจากแม่ฮ่องสอนแล้วนี่ก็คือเป็นชุดที่แบบเขาเอาไปฟ้อน
ตอนนี้ ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเอามาโชว์ว่าเออถ้าคนที่แบบจะซื้อพวกนี้ไปฟ้อนก็นี่เลยมาซื้อที่นี่เลยมา
ใช่ใช่ถูกต้อง
อันนี้อันนี้เป็นผ้าต้องลายที่ใช้ประดับโต๊ะ
ออกงาน เออเป็นผ้าเหรอ
เป็นผ้าค่ะ
เออสวยเนาะเก่งนะแกะสลักสวยเลยอ่ะไปประดับโต๊ะค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา
อันนี้เป็นแพทย์ท่านนี้ออกแบบ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ไป หลวงพี่ออกแบบ
ออกแบบค่ะ
อ๋อหลวงพี่เก่งมากอุ้ย ทำอย่างนี้ได้ไหมหลวงพี่
ได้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 
<laughs> mini heart
เอาหนึ่งแม่ฮ่องสอนวัดแม่ลาหลวงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
<laughs> โอ้หลวงพี่ถ่ายรูปสนุก
ถั่วไร้เสือไหมคะ
เอ่อมาจากแม่ฮ่องสอนโลเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ
อ๋อ
ถุงเล็กสามสิบห้าบาทสามถุงร้อย
อ๋ออ๋ออ๋ออุ้ย <laughs> อันนี้มาจากที่ไหนอ่ะเสื้อผ้า
แม่ฮ่องสอน
อ๋อแม่ฮ่องสอนเหมือนกันแล้วรับเขามาขายหรือว่าอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะเอาของชาวบ้านมา
อ๋อนี่เป็นผ้านะผ้าสวยมากเลย
ใช่ค่ะ
ผ้าสวยมากเลย โอ้เสื้อนั่นก็สวยคอจีนสวย
ใช่ชุดไทย
ไอ้เท่าไหร่ไอ้สีม่วงนั่นน่ะ
หกร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อไม่แพงเลยคุณผู้ชมหกร้อยห้าสิบเองแล้วผ้าอย่างนี้เขาไปทำอะไรอ่ะ
เป็นผ้าถุงค่ะ
อ๋อทำเป็นผ้าถุง
ใช่ค่ะ
อ๋อไม่แพงอ่ะคุณผู้ชม สวยด้วยผ้าลายสวยมาก มามาเลยวัดโพพระเชตุพนค่ะคุณผู้ชมเจ้าขา เขาบอกมีอีกอ่ะ มีอีกเหรอ เลี้ยวซ้ายเหรอพี่ ฮะ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วนี่มีแค่นี้เอง แล้วเรายังไงเราจะนั่งสำล้อไปเลย
ก็ต้องนั่งไปนู่นเลย
เออ